ปัจจุบันเนี่ยนะครับข้าวในประเทศไทยนะครับเราปลูกกัน ทั้งปีนะครับเราปลูกกันทั้งปีเราสามารถแบ่งข้าว ฤดูการปลูกข้าวออกเป็นสองฤดูปลูกหลักๆนะครับฤดูปลูกที่หนึ่งก็คือฤดูนาปีนะครับก็คือช่วงหน้าฝนนะครับก็เราก็จะปลูกข้าวในช่วงประมาณเริ่มฝนนะครับต้นเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็จะไปเสร็จสิ้นประมาณเดือนตุลาคมนะครับในส่วนฤดูที่สองก็เป็นฤดูนาปรัง นะครับฤดูนาปรังเนี่ยก็จะเป็นฤดูแล้งนะครับต้องปลูกในที่อาศัยน้ำชลประทานนะครับในแปลงข้างหลังวันนี้นะครับตรงนี้นะครับที่เราถ่ายถ่ายทำกันวันนี้ก็คือเป็นแปลงฤดูนาปรังนะครับก็จะเริ่มกันตั้งแต่ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็ไปเสร็จสิ้นประมาณเดือนเมษายนนะครับซึ่ง ข้าวนะครับ พันธุ์ข้าวที่เราใช้ในฤดูนาปีกับนาปรังเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับในส่วนใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยนะครับข้าว ในฤดูนาปีเนี่ยส่วนใหญ่เกษตรกรนะครับโดยเฉพาะภาคอีสานนะครับแล้วก็ภาคเหนือตอนบนนะครับก็จะปลูกข้าวหอมมะลินะครับโดยเฉพาะพันธุ์หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับที่เป็นพันธุ์ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับในในบ้านเราแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับซึ่งพันธุ์เนี่ย มันมีข้อจำกัดก็คือเป็นพันธุ์ที่ตอบสนองต่อช่วงแสงนั่นหมายความว่ายังไงนะครับก็คือข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยต้องการแสงที่สั้นนะครับในช่วงเดือนตุลาคมนะครับเพื่อชักนำให้เกิดการออกดอกนะครับเพราะฉะนั้นในการปลูกข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยนะครับจึงจำเป็นต้องปลูกได้เฉพาะแค่เดือน ประมาณเดือนสิงหาคมนะครับที่เราพูดว่าปลูกข้าววันแม่นะครับแล้วก็เก็บเกี่ยววันพ่อนะครับเพื่อให้ ให้ดอกข้าวเนี่ยนะครับได้ออกดอกเดือนตุลาคมที่ช่วงแสงเริ่มสั้นลงน้อยกว่าสิบสองชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ข้าวนาปีในประเทศไทยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์ที่ตอบสนองต่อช่วงแสงนะครับแต่ว่าก็ยังมีพันธุ์อีกอีกหลายๆพันธุ์นะในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับที่ปลูกเป็นข้าวขาวแบบข้าวแข็งนะครับที่ส่งออกเนี่ยนะครับก็จะเป็นข้าวที่ไม่ไวแสง นะครับข้าวที่ไม่ไวแสงเนี่ยหมายความว่าอย่างไรนะครับก็คือเป็นข้าวที่สามารถปลูกได้ทั้งฤดูนะครับการออกดอกไม่ขึ้นอยู่กับช่วงแสงนะครับมันอยู่กับ ช่วงของระยะการเจริญเติบโตนะเมื่อถึงระยะที่ที่เหมาะสมนะครับที่แต่ละพันธุ์นะครับมันก็จะออกดอกตามอายุของมันนะครับโดยปกติก็ประมาณอายุประมาณเก้าสิบวันนะครับที่จะออกดอกนะครับประมาณนี้นะครับส่วน ฤดูนาปรังนะครับฤดูนาปรัง ส่วนใหญ่เป็นข้าวไม่ไวแสงทั้งหมดนะครับเป็นข้าวไม่ไวแสงทั้งหมดซึ่ง ถามว่าพันธุ์ข้าวหอมในฤดูนาปรังมีมีหรือเปล่านะครับก็มีนะครับอย่างเช่นแปลงข้างหลังเราเนี่ยนะครับวันนี้ที่เรา ปลูกอยู่เนี่ยตอนนี้เป็นข้าวพันธุ์ปทุมธานีหนึ่ง นะครับข้าวพันธุ์ปทุมธานีหนึ่งเนี่ยก็เป็นข้าวหอมชนิดหนึ่งนะครับที่กระทรวงพาณิชย์นะครับได้รับรองให้เป็นข้าวหอมส่งออกอีกพันธุ์หนึ่งนะครับนอกจากพันธุ์หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับแต่ว่าข้อดีของเขาก็คือเขาไม่ต้องการช่วงแสงสั้นในการออกดอกเพราะฉะนั้นเราก็สามารถปลูกนาปังได้นะครับแต่ข้อจำกัดในการปลูกนาปังก็คือ จะต้องมีน้ำนะครับพอเพียงนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับเรื่องของการใช้น้ำในเขตภาคกลางตอนล่างนะครับก็จะเริ่มมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเราเราต้องมีการวางแผนที่ดีนะในการปลูกข้าวนาปรัง นะครับให้ได้ผลผลิตที่ที่เหมาะสมนะครับ ซึ่ง การปลูกข้าวโดยทั่วไปนะครับเราก็จะมีวิธีการปลูกข้าวอยู่ด้วยกันหลายๆแบบนะครับ ก็มีแบบที่หนึ่งนะครับในพื้นที่เขตภาคกลางนะครับตั้งแต่นครสวรรค์ลงมาเนี่ยนะครับหรือแถบภาคอีสานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวนาหวานนะครับข้าวนาหวานก็คือ มีหวานทั้ง ข้าวแห้งนะครับคือไม่ได้แช่น้ำเลยไม่ได้แช่เมล็ดเลยแล้วก็หว่านเพื่อรอฝนนะครับนั่นคือฤดูนานาปีนะครับอีกแบบนึงคือหว่านนาน้ำตมนะครับนั่นคือเรามีการแช่ข้าวสักหนึ่งคืนก่อนนะครับเพื่อให้ข้าวเนี่ยได้เริ่มงอกนะครับแล้วก็ไปหว่านลงในพื้นที่นาที่เราเตรียมไว้แล้วที่เป็นน้ำตมนะครับข้าวก็จะงอกขึ้นมาตรงเนี้ยนะครับข้อดีของเขาก็คือประหยัดแรงงานนะครับงั้นในเกษตรกรที่ใช้พื้นที่ปลูกข้าวเยอะๆเนี่ยมากๆเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีการปลูกข้าวนาหวานนะครับแต่ข้อเสียของข้าวนาหวานคือเรื่องของการจัดการนะครับอันที่หนึ่งคือเมล็ดพันธุ์เนาะเมล็ดพันธุ์ใช้สูงมากนะครับเมล็ดพันธุ์ใช้สูงมากเมื่อเทียบกับวิธีการอื่นๆนะครับก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของของชาวนาแต่ละคนด้วยนะครับและหลังจากที่หว่านไปเนี่ยข้อข้อจำกัดอีกข้อหนึ่งของข้าวนาหวานก็คือ การจัดการยากนะครับเพราะว่าพอหว่านไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันไม่เป็นแถวเป็นแนวนะครับงั้นการจัดการหลังจากหว่านไปเนี่ยก็จะทำได้ยากนะครับแต่ส่วนใหญ่ในพื้นที่ภาคกลางของเราเนี่ยก็จะเป็นปลูกข้าวนาหวานนะครับข้าวอีกแบบหนึ่งนะครับส่วนใหญ่เป็นข้าวในพื้นที่ขนาดเล็กๆนะครับ อยู่แถวภาคเหนือนะครับภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนเนี่ยนะครับก็จะเป็นข้าวนาดำนะครับโดยใช้แรงงานคนนะครับก็มีมีระยะปลูกที่แน่นอนนะครับส่วนใหญ่ตามคำแนะนำของกรมการข้าวก็คือ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับแล้วก็ปลูก โดยใช้แรงงานคนนะครับตรงนี้ก็ก็จะเป็นข้อดีอันนึงก็คือเรื่องของการจัดการนะครับ เข้าไปดูแลได้ง่ายนะครับกำจัดวัชพืชหรือเข้าไป ดูเรื่องของโรคแมลงได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือเรื่องของแรงงานอย่างที่บอกนะครับว่าต้องใช้แรงงานในเรื่องของการการดำนานะครับคราวนี้วิธีการแก้ปัญหาอีกแบบหนึ่งของวิธีการปลูกข้าวนาดำนะครับซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีการใช้เยอะแล้วนะครับเราก็เริ่มใช้เทคโนโลยีในเรื่องของเครื่องจักรกลเข้ามาช่วยนะครับในเรื่องของการ ใช้รถดำนานะครับในการช่วยดำนานะครับตอนนี้ก็มีอยู่หลายยี่ห้อนะครับก็ วิธีการเนี่ยนะครับพอดีวันนี้วันนี้เราไม่ได้มีตัวตัวสาธิตให้ดูนะครับอันที่หนึ่งคือเราต้องมีแผ่นกล้าก่อนนะครับแผ่นกล้าข้าวที่ปลูกมานะครับเพื่อเอามาใส่รถดำนานะครับส่วนระยะปลูกเนี่ยมันจะเล็กแคบลงมาหน่อยถ้าเปรียบเทียบกับใช้วิธีคนก็คือประมาณ ยี่สิบคูณยี่สิบ เซนติเมตรนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือการประหยัดนะครับประหยัดเมล็ดพันธุ์แล้วก็ประหยัดแรงงานนะครับในกรณีที่ที่เรามีเครื่องดำนาเนาะเรายังไม่พูดถึงเรื่องของราคาของรถดำนานะครับถ้าปลูกปลูกโดยหนึ่งขอบเนี่ยนะครับก็จะใช้เวลาที่เร็วกว่านะครับของการใช้คนนะครับประหยัดเวลากว่านะครับประหยัด แรงงานหรือค่าแรงได้มากกว่าก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ตอนนี้นะครับเริ่มมีมีมีความนิยมมากขึ้นในเขตภาคกลางเหมือนกันนะครับส่วนวิธีการปลูกข้าวอีกวิธีหนึ่งก็คือการนาโยนเรื่องเรื่องนาโยนนะครับภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า parachuting ตัวนี้ก็เหมือนกันการเตรียมการเตรียมกล้าข้าวเนี่ยต้องเตรียมอยู่ในถาดที่เพาะอยู่ในหลุมเล็กๆนะครับต้นกล้าประมาณอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับเราก็สามารถเอามาโยนในนาได้นะครับการลักษณะพวกนี้นะครับคือหนึ่งเรื่องของการประหยัดเมล็ดพันธุ์นะครับประหยัดแรงงานแต่ว่าผลที่ได้จากในแปลงนาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับนาหวานก็คือ ต้นที่โตขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่เป็นระเบียบไม่เป็นแถวเป็นแนวนะครับแต่ว่ามันสามารถช่วยประหยัดได้ดีกว่านาหวานแต่คราวนี้ว่าจะเลือกอะไรนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับงบประมาณ เนาะงบประมาณเรื่องของการจัดการเรื่องความอุดมสมบูรณ์ของแปลงนะครับเรื่องของปริมาณน้ำที่เรามีอยู่ว่าเราจะใช้วิธีไหนดีนะครับหรือว่าเรื่องกับขนาดแปลงของเกษตรกรนะครับที่ที่จะใช้นะครับว่าเป็นแปลงใหญ่ขนาดไหนนะครับถ้าใช้แปลงใหญ่นาดำก็คงไม่ไหวก็ต้องเป็นนาหวานนี้เป็นต้นงั้นก็ขึ้นอยู่กับเกษตรกรแต่ละรายที่จะใช้นะครับนั่นคือวิธีการปลูกข้าว เนาะส่วนการให้ปุ๋ยเนี่ยเราจะให้ประมาณสองครั้งนะครับครั้งแรกก็คือช่วงแตกกอนะครับช่วงแตกกอแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็เป็นเรื่องของ ช่วงออกดอกนะครับเดี๋ยวในรายละเอียดของการดูแลแปลงข้างหลังตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมีนักวิชาการเกษตรนะครับมาอธิบายรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับ เราข้ามไปเลยเนาะหลังจากที่ข้าวปลูกเรียบร้อยก็จะเรียกว่าต้นกล้านะครับต้นกล้าเสร็จก็จะเป็นระยะแตกกอนะครับระยะแตกกอเสร็จก็จะเป็นระยะออกดอกนะครับหลังจากออกดอกไปแล้วเนี่ยอีกประมาณสามสิบวันเราก็จะเก็บเกี่ยวนั้นข้าวพันธุ์ข้าวไทยส่วนใหญ่นะครับอายุการเก็บเกี่ยวอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับหรือว่าประมาณสี่เดือนนะครับถ้าเป็นข้าวที่ไม่ตอบสนองต่อช่วงแสงนะครับแต่ถ้าข้าวที่ตอบสนองต่อช่วงแสงก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับ ความความสั้นของแสงด้วยอีกเหมือนกันนะครับงั้นประมาณประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบวันโดยเฉลี่ยของพันธุ์ข้าวไทยนะครับที่ปลูกกันอยู่ในประเทศไทยนะครับงั้นหลังจากหลังจากที่ข้าวสุกแก่แล้วเนี่ยนะครับ วิธีการก็คือ หนึ่งก็คือใช้แบบเดิมก็คือใช้คนช่วยในการเก็บเกี่ยวโดยใช้เคียวเกี่ยวนะครับแต่ในปัจจุบันถ้าเป็นพื้นที่ใหญ่ๆเราก็มี รถเกี่ยวข้าวนะครับซึ่งเป็นรถคอมไบน์คำว่าคอมไบน์ก็คือเรา เราเกี่ยวเสร็จแล้วเรานวดข้าวเรียบร้อยออกมาเป็นเมล็ดเสร็จเรียบร้อยสามารถส่งโรงสีได้เลยนะครับเมล็ดข้าวที่ส่งโรงสีเนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าทำตามกฎของโรงสีก็คือข้าวจะต้องมีความชื้นอยู่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับความชื้นอยู่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นหลังเก็บหลังเก็บเกี่ยวโดยเครื่องเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วเนี่ยเกษตรกรจะต้องมาตากข้าวนะครับที่ลานตากข้าวนะครับงั้นในในการปลูกข้าวเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องเตรียมลานลานลานตากข้าวเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าถ้าดูตามข่าวต่างๆจะเห็นว่าในช่วงเก็บเกี่ยวเนี่ยเกษตรกรชอบไปไปตากที่ริมถนนนะครับอันนั้นก็จะมีปัญหาเรื่อง เรื่องของการคมนาคมเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องมีลานตากเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ลดความชื้นให้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเวลาส่งที่โรงงานโรงสีเนี่ยนะครับถ้าความชื้นเกินกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็จะโดนตัดราคาอีกนะครับงั้นการที่จะทำให้ข้าวได้คุณภาพเนี่ยนะครับก็ควรจะทำตามข้อกำหนดเขาให้ถูกต้องนะครับประมาณนี้นะครับส่วนหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการสีข้าวซึ่งเป็นกระบวนการของโรงงานโรงสีข้าวแล้วก็แล้วก็การบรรจุถุงเพื่อเพื่อขายนะครับ ส่วนใหญ่โดยรวมนะเรื่องของเทคโนโลยีการปลูกข้าวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ส่วนรายละเอียด detail เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้นักวิชาการเกษตรอีกท่านหนึ่งนะครับมาเล่าให้ฟังนะว่าแปลงนี้คือทำยังไงบ้างนะครับผมพูดคร่าวๆก่อนแล้วกันนะแปลงนี้ก็คือพันธุ์ปทุมธานีหนึ่งนะครับเป็นพันธุ์ข้าวหอมนะครับเราปลูกในฤดูนาปรังนะครับตอนที่เราปลูกประมาณต้นประมาณปลายเดือนธันวาคมนะครับในเขตชลประทานตรงนี้ก็คือกำแพงแสนนะครับ ปัญหาที่พบก็มีเหมือนกันนะครับที่พบแน่ๆเลยคือตอนนี้สภาพแล้งตอนนี้เดือนกุมภาพันธ์มีนาคมนะครับน้ำเริ่มไม่พอเพียงละนะครับก็จะมีวิธีการจัดการนะครับเรื่องของการจัดการน้ำอีกนะครับเพื่อให้ข้าวสามารถอยู่ได้จนถึงเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนรายละเอียดนะรายละเอียดเรื่องของการใช้ปุ๋ยอะไรนะครับฉีดฮอร์โมนอะไรบ้างนะครับหรือว่าต้นทุนในการปลูกเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวให้ อีกท่านหนึ่งนะครับมามา พูดให้เราฟังนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายพิรณัฐทองทองยศนะครับเป็นผู้ช่วยวิจัยโครงการข้าวหอมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าสู่กันฟังเรื่องการทำนานะครับ คือการทำนานะครับเริ่มจาก ก่อนที่เราจะทำนานะครับเราต้องมีการเตรียมแปลง ซึ่งการเตรียมแปลงนะครับก็จะมีการเตรียมทั้ง แปลงข้างในแล้วก็แปลงข้างบนนะครับคือการเตรียมแปลงเริ่มจากการไถดะ การไถดะนี้คือเพื่อ เป็นการพลิกหน้าดินขึ้นมาเพื่อทำไอทำลายเศษวัสดุ วัชพืชแล้วก็เชื้อโรคต่างๆนะครับเราจะทำการตากไว้ประมาณเจ็ดวัน หลังจากนั้นเราก็จะทำการไถแปร พอไถแปรปุ๊บเพื่อเป็นการย่อยดินแล้วก็ปรับพื้นที่ให้สม่ำสม่ำเสมอนะครับ ส่วน การเตรียมแปลงข้างบนก็คือเราจะต้องกำจัดวัชพืชทั้งหมดรอบๆบริเวณแปลงนา เพื่อไม่ให้เป็นที่สะสมและเป็นพาหะของเชื้อโรคและแมลงต่างๆ หลังจากที่เราเตรียมแปลงเสร็จแล้ว เราก็จะ ในเมื่อพื้นที่มันสม่ำเสมอแล้วนะครับ เราก็จะเตรียม ทำการ เตรียมเพาะกล้าเพื่อที่จะเอาเอากล้ามาปลูกข้างในในนี้นะครับ แล้วพอเราเตรียม พอกล้าอายุที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด วันนะครับ เราก็จะทำการดำคือแปลงข้างหลังนี้นะครับ เป็นแปลงนาดำเป็นแปลงนาดำแล้วเราจะใช้รถดำ พอรถดำเสร็จปุ๊บ พอนำน้ำเข้าสองวัน เสร็จปุ๊บเราก็จะทำการ ฉีดยาฉีดพ่นสาร ยาคุมนะครับ เพื่อที่กันวัชพืชงอก พอผ่านไปประมาณอีก สิบห้า วัน เราก็จะทำการฉีดยาคุมฆ่าเพื่อกำจัดวัชพืชอีกครั้งหนึ่ง พอพอข้าวได้อายุ ยี่สิบห้า วันเราจะใส่ปุ๋ยครั้งแรกนะครับ ซึ่งปุ๋ยครั้งแรกของเราจะใส่ที่ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของข้าว พอหลังจากนั้น เราก็จะทำการสังเกตข้าวว่าข้าวนี้มีโรคมีโรคลงไหมมีแมลงลงไหมคือการการทำนาที่ถูกต้องนะครับ คือเราจะไม่รอ รอให้ให้โรคโรคหรือแมลงลงก่อน คือเราจะทำการฉีดกันไว้ก่อนเลย ก็อาจจะเป็นการฉีดครั้งแรกที่อายุประมาณ สามสิบ วัน ฉีดครั้งแรกก็ได้แก่พวกยาเชื้อรา ยาแมลง แล้วก็ฮอร์โมน เพื่อเร่งต้นให้โตแบบสม่ำเสมอนะครับ พอข้าวถึงในในระยะแตกกอนะครับ มันก็จะมีพวก ที่อายุ ข้าวระยะแตกกอที่อายุ สามสิบถึงหกสิบ วัน ก็จะมีพวกหนอนกอลง มี เพี้ย มี โรคโรคไหม้แล้วก็ โรคขอบใบแห้งนะครับ เราก็จะทำการฉีดยาเป็นครั้งที่สอง พอหลังจากนั้น สามสิบ ครั้งที่สองแล้วก็ พอผ่านไปข้าวก็จะเข้าสู่ระยะตั้งท้อง ซึ่งระยะนี้นะครับ ห้ามห้ามให้ข้าวขาดน้ำนะครับ และเราก็จะใส่ปุ๋ยเป็นครั้งที่สอง เพื่อ รับท้องของข้าวนะครับ ก็คือให้ข้าวได้ได้ผลผลิตแบบเต็มที่ ก็คือปุ๋ยก็คือ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ปุ๋ยยูเรียนะครับ ใส่ที่อัตรา ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่นะครับ พอหลังจากนั้น ช่วงนี้ก็คือข้าวก็จะอ่อนแอ เราก็จะทำการฉีด ฉีดพ่นสารยายาโรคและแมลงอีกครั้ง เพื่อป้องกันให้ข้าวไม่ได้รับผลกระทบจาก โรคและแมลงนะครับ พอผ่านไปเมื่อข้าวอายุ เก้าสิบ วันนะครับ ข้าวก็จะเริ่ม แทงรวงออกดอกครับ ช่วงนี้ขาดน้ำไม่ได้เลยครับ ก็คือ แล้วก็ส่วนมากข้าวกันนะครับ ก็จะเป็นโรคเมล็ดด่าง เราก็จะต้องฉีดยากันเชื้อราเพื่อไม่ให้ข้าวเป็นเมล็ดด่าง แล้วก็ เพื่อให้ข้าวที่ ไม่เกิดเมล็ดด่างสูญเสีย ราคาแล้วก็โรงสีไม่รับครับ พอ หลังจากนั้นข้าวก็จะเริ่มเข้าสู่ระยะน้ำนม ช่วงนี้ก็จะมีปัญหาจากศัตรูพืชเช่นนกนะครับก็คือถ้าเราไม่สามารถป้องกันได้นี่คือข้าวหนึ่งไร่เนี่ยเราอาจจะไม่ได้รับผลผลิตเลยก็ได้เพราะว่านกนี่คือสามารถมารีดน้ำนมข้าวได้หมดเลยครับ พอหลังจากระยะน้ำนมเสร็จปุ๊บ เราก็จะเริ่มพอเริ่มติดเมล็ด เราจะเอาน้ำออกเพื่อกันข้าวหักล้มนะครับ แล้วก็รอข้าวติดเมล็ดเต็ม และหลังจากนั้นเราก็จะเอารถมาเกี่ยวครับ ในส่วนของเรื่องต้นทุนนะครับเราก็จะมีต้นทุนจากค่ารถดำนานะครับพร้อมแผ่นกล้าในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทและก็ค่าสารเคมีที่เราจะใช้ ในการดูแลข้าวก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทครับ รวมปุ๋ยแล้วนะครับ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทต่อต่อหนึ่งไร่นะครับ แล้วก็จะก็จะมีค่าน้ำมันในการตัดหญ้าดูแล ต่างๆความเรียบร้อยของแปลงครับไม่เกินห้าร้อยบาทครับผม ค่าเฉลี่ยของผลผลิตนะครับ ที่ผมทำในแปลงนี้นะครับก็ประมาณแปดร้อยถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อไร่นะครับตอนที่ผมทำก็คือได้ไร่ละ แปดพันสองร้อย ครับ ผมทำทั้งหมดหกไร่ ก็ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ครับผม ถ้าถามความคุ้มทุนไหมหรือว่าพอก็พออยู่ได้ไหมครับก็พออยู่ได้นะครับเป็นแบบเศรษฐกิจพอเพียงครับ ขอบคุณครับ
ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ใช้ในการปลูกข้าวนะครับ อันนี้ในกรณีที่ ปลูกข้าวในพื้นที่ไม่ไม่มากนักนะครับและใช้แรงงานคนในกรณีที่ไม่อยากใช้สารเคมีนะครับเราเรียกตัวนี้ว่า Rotary Weeder นะครับเป็นตัวที่สามารถกำจัดวัชพืชได้นะครับแต่ว่าอันนี้ต้องใช้แรงงานคนในการไถลงไปนะครับแล้วก็ต้องใช้ในกรณีที่เป็นข้าวนาดำด้วยนะครับที่เป็นแถวเป็นแนวนะครับวิธีการก็คือก็ใช้คนนะครับจับตรงด้าม นะครับตรงด้ามของ Rotary Weeder นะครับแล้วก็เดินตามนะครับเดินเดินเดินนำไปนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นเป็นที่หมุนนะครับตรงเกลียวที่หมุนตรงนั้นนะครับก็จะเป็นตัวที่สามารถ ดึงหญ้านะครับหรือดึงวัชพืชนะครับให้ออกจากแปลงนาได้นะครับก็จะเป็นวิธีหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถลดใช้สารเคมีได้ นะครับในกรณีที่อยากจะทำเป็นข้าวอินทรีย์นะครับหรือว่าจะใช้วิธีผสมผสานระหว่างอินทรีย์กับเคมีก็ได้ นะครับก็จะเป็นตัวอย่างครับผม นะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับของการใช้ Rotary Weeder นะครับเราสามารถใช้ได้นะครับตั้งแต่ระยะต้นกล้าเลยจนถึงระยะแตกกอนะครับในกรณีที่ มีหญ้าอยู่สูงแล้วเราไม่อยากใช้สารเคมีนะครับก็จะ เดินตามแถวแถวนานะครับแต่ในในภาพที่เราเห็นตอนนี้เป็นแปลงวิจัยนะครับก็เลยเห็นว่ามันมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่โล่งอยู่เยอะ นะครับแต่ถ้าเป็นนาข้าวจริงที่ระยะปลูก ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า เนี่ยนะครับเจ้าตัว Rotary Weeder เนี่ยนะครับก็จะพอดีกับตัวร่องแถวนะครับก็จะ สามารถกำจัดหญ้าได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้ สารเคมีในการฉีดพ่นนะครับเพื่อเป็นการลด ค่าต้นทุนในการผลิตด้วยนะครับแล้วก็ ลดเรื่องของมลภาวะมลพิษนะครับที่เกิดในนาข้าวด้วย นะครับแต่ว่าย้ำอีกนิดนึงก็คือเจ้าตัว Rotary Weeder เนี่ยถ้าจะใช้เนี่ยนะครับแนะนำในพื้นที่ขนาดเล็กที่ทำนาด้วยตัวเองนะครับ เราใช้ในพื้นที่ขนาดใหญ่ไม่ได้เพราะว่าใช้แรงงานคน นะครับตัว Rotary Weeder อันนี้ต้องสั่งส่วนใหญ่ต้องสั่งทำนะครับต้องสั่งทำนะครับก็จะมีแบบอยู่นะครับมีแบบอยู่ที่กรมการข้าวนะครับสามารถไปขอไว้ได้ นะครับ ตอนนี้ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นท่อนะครับเป็นท่อ พี วี ซี ธรรมดาเนี่ยนะครับปักไว้ในแปลงนานะครับปักไว้เพื่ออะไรนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการทำนาอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ช่วยลด ไปการประหยัดน้ำในพื้นที่นาโดยเฉพาะพื้นที่นาปรังนะครับที่เราเริ่มมีวิกฤตเรื่องของน้ำนะครับตรงนี้เราเรียกว่าเป็นท่อวัดระดับน้ำในแปลงนานะครับหรือว่าถ้าการปลูกข้าวแบบนี้เราจะเรียกว่าแบบเปียกสลับแห้งนะครับเปียกสลับแห้งคืออะไรก็คือเราสามารถยอมให้น้ำในนาข้าวเนี่ยแห้งลงไปในพื้นดินได้นะครับส่วนใหญ่แล้วที่ recommend ก็คือเราจะสามารถลดน้ำลงไปใต้ดินเนี่ยอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะครับงั้นเมื่อน้ำในน้ำในดินเนี่ยลดลงต่ำกว่าลบ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรแล้วเนี่ยนะครับ เราก็สามารถเติมน้ำเข้ามาใหม่ได้นะครับให้น้ำท่วมอยู่เหนือผิวดินแค่ห้าเซนติเมตรนะครับถ้าเป็นการทำนาโดยปกติเนี่ยส่วนใหญ่ที่ แนะนำก็คือสูงกว่าพื้นดินประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถคุมได้แค่ห้าเซนนะครับงั้นถ้าเราลองไปดูตรงกลางท่อเราก็จะเห็นปริมาณน้ำนะครับระดับน้ำที่อยู่ใต้ดินและก็อยู่เหนือดินได้ นะครับก็จะเป็นวิธีหนึ่งนะครับในเรื่องของการช่วยประหยัดน้ำในฤดูนาปรังในกรณีที่เรื่องของการขาดน้ำนะครับ